นะฮะ นี้ผมจะมาแนะนำตัวให้ฟังนะครับ เอ่อผมมีนามว่านายณัฐดนัย โฉมลักษณ์นะฮะ ชื่อเล่นชื่อปลื้ม ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีระยองบริหารธุรกิจ ชื่อย่อชื่ออาเทคครับ ใช่ครับ อาหารที่นี่อร่อยมาก คุณควรมาลองดูนะครับ ที่นี่อากาศร้อนนะฮะ เพราะเราอยู่กันที่เมืองไทยนะฮะ ตอนนี้ ผม รู้สึกหนาวมาก นะฮะ นี่ฝุ่นเยอะมากครับ และที่นี่และนี่คือหุ่นยนต์ผมนะครับ ตอนนี้เอ่อเพิ่งซ่อมเสร็จ นะฮะ ไอ้เหี้ยดูเลยต่อดิวะ อ่านะฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ